ได้สีขาวแสดงว่าพี่เขาเป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับทางพระอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับ อาจจะไม่ได้เป็นคน ชอบแนวการปฏิบัติแต่เป็นคนชอบสะสมพระเป็นคนชอบเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าออกมาเป็นแนวนี้เลย องค์ใหญ่นะ อ่า สาธุค่ะของพี่ผู้ชาย แฟนพี่วาสนา ต่อไปของพี่ ให้เพชรพลอยเลือก ได้ค่ะก้อนไหนก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ กับพี่หนูต้องให้แล้วล่ะ พี่แจ้พี่เขาได้สีขาวนะ พี่จ๊อบขอกล่องใส่หน่อยลูก กล่องให้พี่เขาใส่หน่อย เฮ้ยทำไมตีทางนี้ไปออกทางโน้น
เดี๋ยวเบรกแล้วก็ครอบเลยเพราะคนพลอยเขา
อ่า
ต้องไปขายของแล้ว
ได้สีเหลืองค่ะ
ครอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้นี้ต่อ
สีเหลืองเป็นเรื่อง ค้าขายความสำเร็จต่างๆการงาน พี่จ๊อบมาพี่จ๊อบ มานี่ก่อน ซองซิปอะลูก